สวัสดีค่ะเพื่อนๆมา ยายไก่จะพามาทอดปลาทูนะจ๊ะวันนี้ซื้อปลาทูมา2 เข่งด้วยค่ะ ปลาทูมา2 เข่งนะคะแต่วันนี้ยายไก่ไม่ซื้อตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ตัวขนาดนี้มันจะอร่อยนะจ๊ะ ซื้อมา2 เข่ง5 ตัว40 บาท มาทอดนะจ๊ะทอดกินกับน้ำพริกกะปินะจ๊ะทุกคนจ๋าทอดกินกับน้ำพริกกะปิจ้า เราก็จะมาทอดนะกินกับน้ำพริกกะปินะคะ ใส่ให้หมดไปเลยเนาะเอาขี้เกียจทอดหลายรอบเนาะ ใส่ให้หมดไปเลยอ่ะ ปลาทูมันสุกไวอยู่แล้วละ ทอดกินน้ำพริกกับน้ำพริกกะปินะจ๊ะ ทอดปลาทูจ้ากินกับน้ำพริกกะปิเด้อน้ำพริกกะปิของเราก็มีแล้วนะจ๊ะมีผักต้ม ทำแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะจ๊ะปลาทูมันสุกไวนะจ๊ะ ปลาทูทอด ทอดปลาทูนะคะอร่อยอร่อยด้วยกันจ้ามาเด้อมาเด้อไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะหรอกใส่แค่นี้พอ ทอดเสร็จแล้วก็เทน้ำมันเสร็จไว้ขาย ทอดเสร็จแล้วก็เทน้ำมันไว้ขายนะคะน้ำมัน ยายไก่ก็ใช้น้ำมัน นี่อันนี้ก็คือไม่ได้เอาแล้วนะอันนี้เทไว้ขายนะคะ อันนี้จะเทไว้ขายนะน้ำมันเนี่ยใช้แล้วเนี่ย ได้เยอะอยู่ทำกับข้าวบางทีก็ไม่ได้เอา ทอดทีนึงนะน้ำมันมันก็ดำเนาะ เอาไว้ขายนะจ๊ะ น้ำมันนี้ไม่ได้ทิ้งนะเอาไว้ขาย ทอดปลาทูกินกับน้ำพริกกะปิค่ะทุกคนมา เดี๋ยวยายไก่ไปดูหม้อข้าวกันเด้อ แต่ปลาทูมันสุกไวนะ ปลาทูมันสุกไวนะเดี๋ยวค่อยกลับนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยกลับด้าน เดี๋ยวค่อยมากลับด้านกันนะจ๊ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุกแล้ว แป๊บเดียวเดี๋ยวปลาทูก็สุกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะติดกระทะนะเดี๋ยวมันจะติดกระทะเนาะ สักพักหนึ่งปลาทูของเราก็ติดแล้วเราก็เบาแก๊สไว้นิดนึงเนาะ ยายไก่ก็เบาแก๊สไว้นิดนึงแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะจ๊ะปลาทูทอดของยายไก่ เดี๋ยวค่อยกลับด้านนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยกลับด้านจ้า ปลาทูของเราก็เริ่มเหลืองแล้ว มากลับด้านกันเลยจ้ามากลับด้านกันเลยเนาะ ทอดสักพักหนึ่งก็ได้กินแล้วนะจ๊ะปลาทู ทอดไม่นานหรอกนะปลาทูเนี่ย เราก็จะมีน้ำพริกกะปินะจ๊ะน้ำพริกกะปิ เราก็จะมีน้ำพริกกะปิด้วยเด้ออ่ะ ทอดแป๊บนึงก็เอาขึ้นได้แล้วนะจ๊ะเพราะว่าปลาทูมันสุกไว ปลาทูมันสุกไวนะจ๊ะแป๊บหนึ่งก็สุกแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็สุกแล้วนะจ๊ะ เริ่มเหลืองแล้วนะ ปลาทูมันสุกไวค่ะทุกคนจ๋า สุกไวมากๆเลยเนาะ แค่นี้ก็พอกินแล้ว เอาอีกหน่อยนึงเอาอีกหน่อยนึงนะจ๊ะเอาอีกหน่อยนึง มีน้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด แล้วก็ผักลวกนะจ๊ะ ผัดบรอกโคลี ไข่ต้มนะไข่ต้มของเราก็มีนะคะ มาทานด้วยกันจ้าน้ำพริกกะปิปลาทูทอด ผักลวกนะจ๊ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า มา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 กินน้ำกันจ้า สุกแล้วนะคะทุกคนจ๋าสุกแล้วเราก็ ทอดจนเหลืองแล้ว สุกเหลืองแล้วนะคะเราก็จะให้มันสะเด็ดน้ำมันนะจ๊ะให้มันสะเด็ดน้ำมันนะจ๊ะ เอามาพักไว้ตรงนี้ก่อนเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะให้มันแห้งน้ำมันเนาะ ปลาทูของเราก็ ให้มันแห้งน้ำมันก่อนนะจ๊ะแล้วก็ตักขึ้นทุกคนจ๋าแล้วก็ตักขึ้นปิดแก๊สไว้ก่อน ปิดแก๊สไว้ก่อนนะจ๊ะ พักไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ให้มันแห้งน้ำมันก่อน ไอ้ที่คีบปลาอยู่ตรงไหนเนาะ ให้มันแห้งน้ำมันให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะจ๊ะ มา แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะมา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 ใส่จาน ใส่จานกันเลยนะจ๊ะปุ๊บนี่แน่เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าปลาทูทอดของยายไก่ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะนี่ปลาทูทอดน่ากินไหมจ๊ะปลาทูทอด มากินปลาทูทอดด้วยกันนะจ๊ะอร่อยอร่อยด้วยกันจ้ามา หาข้าวกินได้เลยจ้า น่ากินไหมปลาทูทอดของยายไก่อร่อยอร่อย ทานข้าวเที่ยงกันนะจ๊ะทุกคนจ๋ามีน้ำพริกกะปิ ผักลวกผัดดอกบรอกโคลีนะจ๊ะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันจ้า อร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ